นี่คือแกน สิบสอง maglev ยู วี ยู วี ก็คือพื้นผิวแบบนี้นะครับ เงาวับเลย feel เหมือนแผ่นพับโบชัว ความแตกต่างนะครับ จากพื้นผิวปกติก็คือแบบ ยู วี เนี่ยจะสะท้อนแสงแบบเป็นจุดอย่างนี้เลยนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยเห็นไหมมันกระจายไปทั่วเลยนะครับ สีที่เราเห็นมันก็จะจางลงทั้งทั้งลูกเลย เรื่องการจับถือเนี่ยแบบธรรมดาสำหรับผมมันรู้สึกว่าลื่นกว่านะครับ ลื่นปื้นลื่นปื้นเลย แต่แบบ ยู วี เนี่ยมันจะเหนียวกว่านะครับทำให้การจับ control อะไรเงี้ย ควบคุมได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งแกน สิบสอง นะครับ มันจะมีทั้งแบบ ยู วี และแบบ Frost นะครับ ก็คือเป็นพื้นผิวแบบด้านๆนั่นเองนะ อันนี้พูดถึง ยู วี เป็นหลัก จุดเด่นนะครับของแกน สิบสอง maglev นั่นก็คือ maglev นะฮะ ก็คือระบบแกนเป็นแบบแม่เหล็ก ซึ่งสามารถปรับได้เหมือนปกติเลย เป็น numeric ข้างในกับข้างนอกเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ปรับให้ดูนะ เพราะระบบมันคล้ายๆเดิม แต่ที่แตกต่างคือแกนข้างในเป็นแม่เหล็กแค่นั้นเอง คือมันเลิกใช้สปริงไปแล้วนะครับ แต่พอแกะออกมาปุ๊บจะเห็นอะไรไหมฮะ มีแม่เหล็กตรงชิ้นมุมด้วยคืออะไรนะครับ ก็คือนี่ชิ้นมุมมีแม่เหล็กเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาเราบิดนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วปล่อยเห็นไหม ถ้าสมมติลูกมันยังไม่กลับมาที่จุดเดิมเนี่ย ที่จุดศูนย์องศานะครับ มันจะถูกดึงกลับโดยทันที นะ เนี่ย ยกเว้นว่ามันมาประมาณ สี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะไม่ดึงนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า สี่สิบห้าปุ๊บ จะเริ่มดึงแล้ว เห็นไหมเนี่ยประมาณ สามสิบ สามสิบ จะเริ่มดึงนะฮะ ดึงกลับนะครับ ผมไม่ได้ปัดนะ อันนี้มัน auto เองนะครับ ซึ่งระบบนี้เขาเรียกว่า auto aligning นะ เป็นระบบใหม่ ที่สำคัญตัวนี้นะ สามารถปรับแรงแม่เหล็กได้ นี่ ปรับได้ที่ชิ้นมุมนะครับ เห็นไหม ด้านนี้เป็นลบนะครับ ด้านนี้เป็นบวกนะฮะ ก็คือปรับแรงแม่เหล็กได้ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย ผมแกะจากกล่องมาเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือแค่นี้ก็ดีแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ปรับอะไรมากเลย เรื่องความลื่นนะครับ บอกได้เลยว่าตอนแกะกล่องออกมาเนี่ยโคตรลื่น ไม่รู้จะลื่นไปไหนนะ Cutting corner การ control อะไรเนี้ยก็ดีอยู่แหละ ไม่น่าต้องพูดถึงอะไรสมัยนี้มันดีได้ทุกลูกเลยครับ ที่เหลือคือมันเหมือนแข่งกันเรื่องการปรับแต่ง แล้วก็ระบบแกนระบบปรับอะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยนะฮะ ก็อย่างเช่นระบบ Auto Aligning เนี่ย อันนี้คือใหม่มาก ไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะ Cutting Corner ยังไงดู flagship ทั้งหลายนะครับ มันก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะ ไม่น่าต้องพูดถึงอะไรมาก มาดูของในกล่องกันดีของในกล่องนะครับก็จะมีการ์ด การ์ดของแกน สิบสอง และก็เป็น beginner tutorial นะครับ คือต้องไปโหลดเอาใน Q Station ซึ่งผมไม่สนใจละ ในกล่องก็จะมีแถมนี่มาอีกครับ อะไหล่และที่ไข อยู่ไหนเอ่ย นี่ เป็นที่ไขนะครับ ก็คือต้องดึง ฮึบ นี่เราจะเป็นที่ไข ด้านเนี้ยสามง่ามเนี่ยเอาไว้ไข มุมนอกนะครับมันจะมีเห็นไหมแหว่งๆข้างในเนี่ย หนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาไว้ไขมุมนอก อันนั้นน่าจะเป็นความห่างของแม่เหล็กกับแกนนะครับ ส่วนไอตัว number ข้างบนเนี่ย ใช้อันนี้ไขครับ เอาไว้ปรับความห่างของแม่เหล็กสองชิ้นนะครับที่อยู่ข้างบนนะก็ feel เหมือนพวกเกสปกติเลย ก็คือเหมือนพวกเกสรุ่นใหม่นะครับที่มันจะมีปรับสองระดับ ปรับตัวสกรูกับปรับตัวสปริงนะครับ อันนี้ก็ไม่ต่างกัน ขอไม่พูดถึงคล้ายๆกันเลย ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับน่าจะเป็นอะไรเฉยๆนะ เพราะว่าผมเทียบไซส์เราไอ้แม่เหล็กตรงนี้มันเท่ากันเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ปรับอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่สนใจอันนี้เท่าไหร่นะครับ และในกล่องก็จะแถมถุงผ้ามาอีกนะครับ ถุงผ้าแกน อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับแกน สิบสอง maglev นะครับ คุณภาพเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันดีอยู่แล้ว มันเป็น flagship รุ่นใหม่เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้มันก็คงเป็น Auto Aligning ที่สามารถ มันบิดกลับเข้ามาเองได้เนี่ยเนี่ย แล้วก็ระบบแกนใหม่นะครับเป็น maglev ซึ่งมันจะไม่มีเสียงสปริงแค่นั้นเอง แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือ ยู วี นะครับ UV coat ทำให้การจับถือเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ลื่นอ่ะไม่หลุดมือโอกาสหลุดมือยากมาก ถ้าหลุดก็คือหลุดไปทั้งมือเลยนะไปทั้งลูกเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับแกน สิบสอง maglev UV coat ครับ ถ้าใครสนใจนะครับหาซื้อได้ที่ cutecube Shop นะครับบน Shopee ก็จะมีทั้งแบบ Frost ยู วี และก็ M Leaf นะฮะ ยู วี นี่คือแบบที่รีวิววันนี้นั่นเองนะครับช็อป cutecube ไปดูกันได้นะครับรูบิกเพียบ มีหายตอนนี้มีโค้ดส่วนลดนะครับ ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ซึ่งคลิปนี้กำลังจะออกภายใน สามสิบเอ็ด พอดีนะสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ มีโค้ดลดราคาอยู่ตอนนี้มีเสื้อด้วย ใครอยากซื้อก็ซื้อได้เลยของเล่นเพียบ ตอนนี้ก็แกน สิบสอง ก็เป็นตัว flagship ตอนนี้นะครับ รุ่นอื่นก็มีไปหาซื้อกันได้ มีให้หลาย ๆ แบบเลย ไปซื้อกันไปเลยครับ ถ้าอยากดูรีวิวอะไรอีกมากมายนะสามารถติดตามช่องนี้ได้ที่ช่องคิวใหม่ ไปเลยครับ สวัสดีครับ
ลืมบอกว่ามันแถมกล่องด้วยนะ เปิดแบบนี้ โคตรเท่